สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูว่าแบบเราติดเข็มกลัดหรือเปล่า เราแต่งชุดคลุมท้องยังไง เราใส่รองเท้ายังไง แล้วเวลาขึ้นรถอะเราคาดเข็มขัดยังไงนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ท้องเราเริ่มใหญ่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาให้คุณสามีเนี่ยมาช่วยถ่ายให้ดู คุณสามีแพนลงข้างล่างก่อน นี่เห็นไหม ทุกคนเราจะติดเข็มกลัดนะ ติดเพราะว่าท้องเราอะเขาเรียกว่าอะไรท้องเรายังไม่ออกมาใช่ไหมแต่มันก็ออกสามีว่าออกไหม
อ๋อ
ออกแต่ทีนี้ว่ามาดูหน้าเราก่อน <laughs> คือเราจะบอกว่าเราติดเพราะว่าเราอะให้คนอื่นรู้ว่าเราท้องไม่ได้มีเคสใดๆนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เดินมาชนเราอะต่อไปสามีลงไปข้างล่างแพนลงไปแพนลงไปนี่เราก็ใส่กางเกงปกติ นี่เราจะบอกว่าคือเราอะจะเอาให้ดู คือเราอะใส่ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบกางเกงหลวมๆที่สมัยก่อนอะเคยใส่ไม่ได้ ส่วนรองเท้าเนี่ย เราอะเปลี่ยนไปใส่แบบนี้เลยอะคือเน้นส้นแบนแล้วก็มีดอกยาง คือไม่ลื่นเลยนะทุกคนนี่ เราใส่แบบนี้ ใส่ให้ดูแหละ นี่เลย สีก็จะแบบแว้นๆหน่อยนะทุกคน แต่ส่วนเวลาแบบว่าชุดที่เราใส่ไปทำงานใช่ปะเราจะใส่เป็นเดรสเพราะว่ามันเป็นความคล่องตัวไหมไม่เชิงคล่องตัวก็อาจจะสุภาพด้วยแล้วเราก็อยากแบบมี moment แต่งชุดคลุมท้องแบบใส่ไปทำงานนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเวลาอยู่ในรถอะเราคาดเข็มขัดยังไงโอเคทุกคนเรายังเป็นคนท้องที่ขับรถอยู่นะแต่ว่าขับน้อยลงใช่ไหมหลังจากที่สตาร์ทรถอะไรเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะมาคาดเข็มขัดนะทุกคน เราไม่ได้ซื้อเข็มขัดคนท้องอะ มันประมาณ300กว่าบาทเรารู้สึกว่ามันแบบเปลืองนิดนึงอะเราก็เลยใช้วิธีนี้เราจะเสียบแบบนี้นะ เราก็เอาหัวเข้ามาแบบนี้ดันทุกอย่างให้แบบขาไม่ยืดจนเกินไปนะทุกคนแล้วก็ค่อยขับที่สำคัญอะเราจะปรับให้แอร์คอยพ่นหน้าตลอดเวลาเพราะว่าพอแอร์มันเย็นใช่ปะเราจะไม่เวียนหัวหรือว่าไม่อะไรก็ตามอะเราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้ไปฝั่ง part คนนั่งบ้างโอเคทุกคนมาฝั่งคนนั่งบ้างนะช่วงนี้เดี๋ยวก่อนนอกเรื่องทุกคนก็จะเห็นหน้าสดเราเยอะขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ค่อยแต่งหน้าถ้าไม่ไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเพื่อลูกด้วยก็ไม่เชิงเพื่อลูกหรอกอารมณ์ขี้เกียจแต่งอ่ะมา part ของฝั่งคนนั่งเหมือนกันเลยนะคาดแค่นี้สายตรงเนี้ยไม่ได้นี่เราเอาไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะแล้วก็ฝั่งแอร์นะทุกคนเราก็จะ ปรับให้มันตรงหน้าเลยเพื่อความสดชื่นเหมือนกันอีกอย่างนะทุกคน ก็คือถ้ารู้ตัวว่าจะต้องนั่งรถนานหรืออะไรอ่ะก็ให้เตรียมขนมไว้บนรถหรือว่ากินรองท้องมาก่อนเลยจะได้แบบไม่เวียนหัวไม่หงุดหงิดแล้วก็ไม่บ้งสามีด้วยนะทุกคน ก็ที่สำคัญในรถอ่ะควรจะมีถุง ไว้สำหรับถ้าสมมติอยากจะแหวะลมหรือว่าอยากจะอ้วกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีขนมติดไว้พวกแครกเกอร์คุกกี้ของแห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำเปล่าหรือน้ำเย็นๆก็ได้น้ำที่สดชื่นประมาณนั้นแหละทุกคนอ๋ออีกอย่างหนึ่งมีลูกอมมียาดมมียาหม่องไว้ก็จะดีที่สุดนะโอเคสำหรับวันนี้คือมาแบบนิดเดียวมากมาแบบพอหอมปากหอมคอมากแต่ว่าเรายังไม่เคยได้ถามความรู้สึกสามีเลยก่อนปิดคลิปสามีหลังจากที่รู้ว่ามีลูกแฝดแล้วแบบคุณเมียคนนี้ท้องแล้วเนี่ยสามีมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจแบบขนาดไหน
มากที่สุด
มากที่สุดและนี่ทุกคนสามีสัญญาไว้แล้วว่าถ้ารู้เพศลูกไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิงสามีจะเลี้ยง
จะพาไปทานร้านอาหารเฉยๆ
จะพาไปกินร้านอาหาร
ไม่แพง
จะ ไม่แพงซาชิมิรอฉันอยู่ฉันเชื่อว่าฉันจะได้กินแน่นอนโอเคไปแล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหวังว่าจะเป็นทริคดีๆให้กับคุณแม่ๆที่แบบท้องไม่ได้ใหญ่ที่เวลาแบบคนเขาดูไม่ออกเนอะอย่างเช่นการติดเข็มกลัดการใส่ชุดคลุมท้องการใส่รองเท้าการคาดเข็มขัดในรถประมาณนั้นก็เพื่อความประหยัดตังค์ด้วยสำหรับวันนี้จะไปจริงๆแล้วบ๊ายบายอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะไปแล้ว บ๊ายบาย